นักแถศรีธนญชัยตอนศรีธนญชัยสร้างเรือนทอง ครั้นเมื่อมียศถาบรรดาศักดิ์และมีหน้าที่การงานที่ดีศรีธนญชัยก็เริ่มขี้เกียจในการว่าราชการขึ้นมาอยู่มาวันหนึ่งเขาได้สั่งให้บ่าวไพร่ไปตัดไม้ทองหลาง และกำชับให้ใช้ไม้ทองหลางเท่านั้น และเขาก็ได้เอาไม้ทองหลางทั้งหมดมาสร้างเป็นเรือนทองสองหลัง และเมื่อศรีธนญชัยสร้างเสร็จเขาก็ได้จัดปาร์ตี้เฉลิมฉลอง โดยทุกอย่างจะมาเป็นแพ็คคู่ไม่ว่าจะเป็นโขนก็มาสองจะเป็นนางรำก็มาสองหรือเป็นการละครในก็มาสองแถมในเรือนทองก็จัดให้เป็นแหล่งซ่องสุมปาร์ตี้มั่วเซ็กศรีธนญชัยจัดปาร์ตี้ยิ่งใหญ่อย่างไม่เคยมีใครทำมาก่อน ผ่านไปหลายวันก็ยังไม่เลิกจน พระเจ้าแผ่นดินได้ถามว่าไอ้สีมันไปไหนไม่มางานราชการ จึงส่งทหารในวังให้ไปจับตัวไอ้สีมาไอ้สีถึงกับตกใจและในใจก็คิดคำแก้ตัวไว้เรียบร้อยแล้ว และเมื่อมายืนต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเจ้าเจษฎาถึงกับโมโหและถามว่าเอ็งไปไหนมาถึงไม่มาว่างานราชการ ไอ้สีก็ตอบไปว่ากระหม่อมสร้างปราสาทเรือนทองไว้จึงไม่กล้าไปไหนกลัวมันจะหาย พระเจ้าแผ่นดินจึงตรัสว่าขนาดข้ายังสร้างไม่ได้เอ็งจะไปเอาทองมาจากไหน ไอ้สีก็ตอบไปว่าถ้าพระองค์ไม่เชื่อก็ตามกระหม่อมฉันไปดู และเมื่อตามไปดู ก็ปรากฏว่าเป็นแค่เรือนไม้ธรรมดาที่ทำจากต้นทองหลางแค่นั้นเอง พระเจ้าแผ่นดินก็ไม่พูดอะไรเพราะรู้ว่ามันจะแถว่ายังไงถึงกับส่ายหัวและเดินกลับวังไป และเมื่อไปถึงที่ประทับก็สั่งให้นางกำนัลไปป่วนเรือนทองของไอ้สี โดยบอกกับนางกำนัลว่าพวกเอ็งไปทำยังไงก็ได้ให้เรือนมันสกปรกที่สุดจะขี้จะเยี่ยวก็แล้วแต่ และเมื่อไปถึงนางกำนัลก็ทำตามที่สั่งปรากฏว่าไอ้สีทั้งโดดถีบทั้งเตะ นางกำนัลเหล่านั้นจึงรีบวิ่งไปฟ้องพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินก็เลยเรียกไอ้สีเข้ามาเข้าเฝ้า ไอ้สีมันก็แถไปว่า ถ้าพวกนางจะขี้จะเยี่ยวในเรือนของข้าก็ไม่เป็นไรข้าก็ไม่ได้สนใจ แต่นางกับขี้กับเยี่ยวต่อหน้านางกำนัลคนอื่นจะทำให้เสื่อมเสียต่อชื่อเสียงพระองค์เป็นได้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าแผ่นดินถึงกับพูดไม่ออกแต่ก็ไม่อยากต่อปากต่อคำแต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไอ้สีมันก็กลับมาตั้งใจทำงานว่าราชการต่อเหมือนเดิม เพราะมันรู้ว่าถ้าหากมันใช้เหลี่ยมอีกมันก็จะโดนกุด